เป็นชิ้นแรกเลยเอาไปให้คุณแม่ดู
วันนี้ คุณแหลมมีบุญมากครับเด็กๆก็ตั้งใจทำงานมาก
เจ๋งมากอะไร
จริงๆเรื่องแบบนี้มันต้อง สะสมเหมือนกันนะครับ
อะไรเนี่ย
เป็นวันแรกอย่าเพิ่งชะล่าใจไป
มาทำบ้านต่อแล้วมา ไอ้มันเปิดแล้ว เดี๋ยวแม่เห็นตกใจออก
ก็มี
กระดานหล่นทับเท้าใช่ไหม
นี่ สีเขา กันแหละ
กระดานหล่นโอ้ย
จิ๋ว
เจ็บเลย
น้องอาก็อะไรก็
ใช่ไหม ได้ อืม ธรรมะร้องไห้ เจ็บไหมเหยียบเท้า มาแน่
ไม่ได้ตัดเลยนะ
อืม
อุ้ย
ดู รุนแรง พี่เบ๊กรุนแรงมาก ไหน
หักเลย หักหนึ่งสองหนึ่งสอง ทำไปสามแท่งแล้ว
แล้วใช่ป่ะ ตรง
ไอ้เงือกตัวนี้เจ๋งมากเลยสกาย
คือ
เอาสีฟ้า
<laughs> สมาย คุณแหลมเรียกผิดแล้วโหขออภัยครับเจสซี่งานเจสซี่เจ๋งมากนะครูชอบมากนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ มีงานของพี่โบนัสเขานะครับ นิโป้กำลังทำงาน ของพี่ดีนเรา ไปช้าๆไม่ต้องรีบระวังตกบันไดลูกส่วนที่ขึ้นขึ้นลงลงนี่คือน้องไอเดีย จับราวไว้นะครับเดี๋ยวตกบันได
ไม่อยากเอา
เก่งมากครับ
เอาวางตรงไหนคะคุณแหลม
ไปต้น
มาตรงนี้ลูกน้องไอเดียทำไมครับ
สมัย
เห็นข้าวแล้วทำไมครับบอกคุณแหลม
นั่งไปนั่งไปนั่งไป
มันทำไมครับ
อยากลอง
ทำไม่เป็นเหรอ
ไม่เปียกหรอกนั่งไป
เดี๋ยวเราจะลองฝึกนะครับ
นั่งไปเลยนั่งไปเลย
ลองฝึกดู
เออกินทำไมเห็น ไปสับที่กันเลยเขาจะเอาจานนี้ นี่มันเยอะกว่านี้
อาหารกลางวันของเด็กๆ17 ซนวันนี้นะครับ
ทำไมไม่
คือข้าวหน้าเป็ด
มันได้อยากดูมาแต่เขาเสื้อขาดแบบก็ดูแล้ว
รอเพื่อนอีก4 คน
นะครับ
ไหนบอก5 คน5 คนแรกได้เลย คล้ายๆของเอาไอเดีย
อ๋อไม่มีเหมือนกันแอฟริกาเห็นไหมครับ อย่างแต่ภาพเนี่ยจะเป็นภาพของเด็กโซมาเลีย
อดข้าว
นะครับน่าสงสารมากเพราะว่า เขาไม่มีข้าวกิน แต่เหตุที่เขาไม่มีข้าวกินก็คือว่าประเทศเขาแห้งแล้ง บางทีเขาไม่มีฝนไม่อะไรนะครับ ก็ปลูกข้าวไม่ได้
ต้องหาด้วยเขา
เขาก็ต้องหาข้าวนะครับ
ต้องหาน้ำด้วยน้ำไม่ได้
มาจาก ที่อื่นนะครับ จากทั่วโลกที่อื่น วันนี้ เวลาเราทานข้าวเหลือเนี่ย ทุกครั้งให้คิดถึงเด็กเหล่านี้นะครับ เพราะว่าเขากำลังจะตายนะครับ ฉะนั้นอันนี้นกอะไรล่ะ
อีแรง
อีแร้ง อีแร้งกินอะไรครับ
กินศพ
กินซากศพ คืออีแร้งเนี่ยจะไม่กินสิ่งที่มีชีวิต
จะกินศพที่ตาย
ต้องกินสิ่งที่ตายแล้วนะครับเนี่ยรอกินเด็กคนนี้อยู่น่าสงสารมากนะครับแต่เขาไม่มีข้าวกินเลยแล้วเด็กคนนี้ ต้องรอกินเศษอาหารของแมวกับหมาที่กิน นะครับ แต่ขณะที่เราดูสิเรามีอาหารการกินอร่อย สมบูรณ์มากๆนะครับ ขณะเดียวกัน เด็กๆก็มักจะกินข้าวเหลือ แล้วเด็กบอกว่าไม่เป็นไรบ้านผมรวยผมมีกระตังซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่กิน ต้องพิสูจน์แล้ว เมื่อน้ำท่วมที่ผ่านมาคุณแหลมเห็นคนบ้านเศรษฐีมีตัง ซื้อข้าวไม่ได้ครับออกไปไม่ได้ ติดน้ำท่วมอยู่ นะโอกาสที่เราจะเป็นแบบนั้นก็มีเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจเนาะ นะครับเข้าใจชีวิตแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆข้าวที่มีอยู่เนี่ยเอาสมมุติว่าไอ้นี่คุณถามนิดนึง ถ้าใครคิดว่าข้าวเยอะไปยกมือสิเดี๋ยวคุณแหลมจะตักออกให้ ใครคิดว่าข้าวเยอะ ชูไว้สูงๆ
คิดว่าข้าวเยอะ
เพราะว่าจะมีเพื่อนที่ทานมาก
ใช่พี่ก้อง
ทานกี่ห่อก็ได้กี่เยอะก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะตักออกให้
เท่าที่มันมีตัวไม่หมด หนูเชื่อข้าวเยอะเลย และหนู
นะครับ
พี่ก็พอกินเยอะ
ไม่หมดเหรอ
หิวข้าวเลยที่นี้จะตังหมดเยอะ
กินไม่หมดเหรอ กินหมดไหม
หมด
กินไม่หมด ดีม ไม่หมดแล้วลูก
นะครับนี่
กินหมดไหม เอาข้าวออกนิดนึงก็ได้
มันว่าเนี่ย
วันนี้เราทานข้าวหน้าเป็ด
เป็ดกาก
นะครับ เราทานข้าวหน้าเป็ด แต่ว่า
ข้าวสารเขียว
ข้าวหน้าเป็ดจะมีน้ำมันอร่อยมากใช่ไหมน้ำราดมันนี่คุณครูยังไม่ราดให้
เอาออกไหม
นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะแฉะ
พอยัง พอยัง
นะครับ คิดว่าทานหมดนะ
สี่ยังไม่ได้ ครับ
อันนี้ที่เหลือนี่ต้องทานให้หมดนะครับเพราะอะไรคุณแหลมบอกแล้ว
ไม่ ข้าวเยอะไป
นะครับ
ถ้าไม่หมด
เขาตายแค่ไหนล่ะตายวันละ10 คนเนี่ยประเทศโซมาเลียเนี่ย
พอยัง
วันละ10 คนเลยนะลูก
กินให้หมดนะลูกนะ
เขาไม่ไหวจริงๆนะครับ เขาไม่มีอะไรจะกินเลยอ่ะไม่รู้จะทำไงนะครับเดินทางไปไหนไม่ได้เพราะเขาอยู่ในแอฟริกานะครับก็แห้งแล้งมากฝนไม่ตก2 ปีติดกันอย่างเงี้ย นะครับในขณะที่บ้านเราฝนตกจังเลยเนาะน้ำท่วมอะไรเงี้ย
น้ำราดก่อนไหม
โลกเนี้ยไม่มีอะไรพอดี
ต้องราดน้ำกินอย่างนี้ไม่ได้
ตรงข้าม
ทุกอย่างเราต้องทำตัวเราเองเนี่ย
น้ำเปียกเข้า
บ้านเรากับบ้านเขาตรงข้ามกัน
สงสารเขาไหมล่ะทานใส่เนาะเอ๊ะคิดว่าทานหมดไหมครับ
ตักออกไปช้อนหนึ่ง
หมดนะหมดนะ เดี๋ยวไม่หมดใช่ไหมลูกไม่หมดเดี๋ยวพี่เฟิร์นจัดการให้
ราดนะ
ตักออกไปหนึ่งช้อน
นะ
พอยัง
เดี๋ยวใครต้องการ2เบิ้ล3 4 5ได้เลยให้ทานหมดเลย
แต่ถ้าทานไม่หมด
นะทุกๆครั้งในการทานอาหารนะครับ
เอาตักออกไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
แทน
ช้อน
ครับแทนต้องหยุดพูดละคุณครู
น้ำไหล
น้ำเป็ด
เตือนวันนี้ครั้งเดียวแล้วเพราะแทนชอบพูดแทรกมามีสมาธิฟังเปลือกนึงเดี๋ยวไม่รู้เรื่องว่าคุณครูสอนอะไร เดี๋ยวเราจะขอบคุณก่อนทุกครั้งนะครับเชิญลูก
อาหารกลางวันวันนี้
อาหารกลางวันวันนี้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้
ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณมากครับ เชิญรับประทานได้เดี๋ยวมีนะ นี่โต๊ะเต็มครับ17 ซน
ยกเลยใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้ ทานให้อิ่มเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกคุณแหลมพาไปทานไฮโซฟู้ดคอร์ทที่เสรี เดอะไนน์นี่เลยนะครับ
จิ้มไหม
เด็กทานกันอร่อยมาก ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าใครเป็นคนเบิ้ลสองใช่ไหม <laughs> หันหน้ามาเที่ยว
เติมข้าวไหมสมัย